ไม่ได้อยากรู้นี่อยากรู้ว่าอีตามึงเล่าเรื่องแบบว่าอันนี้มันเป็นไวรัลมากเวลามึงไปออกแบบว่าที่เขาแบบว่าเลเซอร์
อ๋อ
อุ๊ย
จิมิ
เออ
ปกติเนี่ยไม่ค่อยไม่เคยเลเซอร์ตอนแรกอะนะ
เออ
เออเพราะว่าเราอายไง
เออ
เรากลัวแบบว่าเขาไปพูดกันอะไรเงี้ย
ของมึงพออามามันเป็นแบบหน้าเหมือนแบบระกำเบี้ยวป่ะแบบ
ไม่เบี้ยว
ใครจะไปก้มดูวะ
งี้
ใครจะไปก้มดูวะไอ้เหี้ยของกูเบี้ยวของกูตรง
แล้ว
ไม่
มึงว่าของโยหน้าตาเป็นไง
เออ
มึงว่ามึงจำหน้า
ไม่ใครยังไงไม่รู้แต่ของกูมันของเด็กเลย
เป็นยังไง
มีลูกติดมาด้วยเหรอ
ของโยหน้าตาเป็นไง
น่าจะคว่ำๆปะ
เออ
ทรงเนี้ย
ส่งความเหรอ
เออ
แต่ไอ้เรื่องเลเนี่ยก็ไปวอกไปแวกตาที่จะไปบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือร้านที่เขารับแบ็คที่มันเป็นแบบยุคเก่า
และไอ้เขา
เออนี่มันเป็น
เป็นผ้า
ไอ้แว็ก
เขาจะเป็น
แล้วของโยแว็กเย็นนะแว็กเย็นที่แบบ
ไม่ ร้อนอีควายเป็นควายแล้วคนที่เขาดูแลเขาก็ทำงานของเขาเต็มที่แล้วเขาปากว่าไงว่าไม่ต้องเป่าพี่ ไม่ต้องเป่าอีกอ่ะ
หนูก็เคยมีประสบการณ์ทั้งแว็กทั้งเลเซอร์
เออ
เคยแว็กใช่ป่ะเคยแว็กใช่ไหมแล้วเคยแบบว่า
ก็มึง
ไอ้ที่ร้อนๆอ่ะ
เออ
มาปุ๊บแล้วเราก็ถามว่าเขาจะพี่จอยแล้วบอกพี่จอยมันเจ็บไหม
เออ เออ
ไม่เจ็บหนูไม่เจ็บแล้วมันจะทีเดียวเลยฟุบเลยเอาปุ๊บแว็กไหวพูดพูดเงี้ยแล้วปุ๊บเงี้ย
พูดคือ
พี่เขาทาไงทา
เออเขาทา
เขาจะต้องแบบว่าอยู่ในเครื่องก่อนใช่ไหม demo
เออเดโม
แล้วก็มาทาทาทาเราก็เริ่มอุ่นๆแล้วแล้วเขาก็แปะไอ้กระดาษลงไปพี่ไม่เคยแว็กเลย
เคย
เอาแล้วซีทำไมอ่ะ
ก็มันเสียวตอนนั้นน่ะ
ไม่ถึงตอนดึงหรือตอนปาด
ตอนปาดมันก็เสียวแต่ตอนดึงมันก็เสียว
ทั้งตอนปาดทั้งตอนดึงเลย
จำไม่ลืมเหรอจำไม่
เสียวมันจะไม่ลืม
แล้วก็แบบว่าตอนดึงอ่ะมันแบบฟักอย่างเงี้ย
กิน
เชื่อป่ะไม่กรีดเลยและพี่จอยบอกว่าเจ็บไหมหนูไม่เจ็บค่ะแต่น้ำตาไหลแบบไหลเหมือนแบบไหลแบบไม่เคยไหลมาก่อนอ่ะ
มันสุด
ใช้คำว่าโคตรเจ็บเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันแข็งแรงมากอ่ะเส้นแต่ละเส้นอ่ะมันยาว
โตเนาะ
มันยาวแล้วแบบมันเหมือนมันออกมาตรงโคนเลยอ่ะ
แต่มึง
แล้วไม่ใช่แค่ไอ้นั่นอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่เส้นอย่างเดียวนะ
แต่มัน
ไม่ใช่แค่เส้นอย่างเดียวนะที่ออกมา
แต่
ติ่งติดมาด้วย
เนี่ย ก็เลยเป็นที่มา
มึงเล่า
แต่ส่วน
มึงเล่าแล้วกูงอเข่าแล้ว
ตาไรติ่งเหรอจ้าไรติ่ง
จ้าอะไร ไอ้จ้าไลติ้ง
และที่ออกยากค่ะไม่ใช่เส้นติ่งค่ะไม่ออกดึงยืดกันอยู่